Godzilla Kong The New Empire ก็เป็นหนังเรื่องใหม่ของจักรวาล Monsterverse นะครับ ที่เรียกว่าตัวผู้กำกับอดัม วินการ์ดเนี่ยรู้เลยว่าคนดูเนี่ยต้องการอะไรจากจักรวาล Monsterverse นะครับ นั่นคือมวยปล้ำสัตว์ประหลาดนั่นเอง และหนังนี้ก็เสิร์ฟความมันเต็มที่นะครับ เรียกว่าถ้าเกิดเป็นใครเป็นคอหนังแบบอ่ะกะจะไปดูสัตว์ประหลาดตีกันเนี่ยคุณสมใจแน่นอน แล้วถ้าเกิดเป็นใครเนี่ยเป็นแฟนหนังก็อดซิลล่าโชวะเนี่ยโอ้โหคุณก็จะปลื้มปริ่มนะครับเพราะว่า หลายฉากมากมันมี element ความเป็นโชวะอยู่มันคือมวยปล้ำสัตว์ประหลาดผมหมายถึงมวยปล้ำจริงๆมันมีฉากที่แอบจะเหมือนมวยปล้ำด้วยซ้ำอยู่ในหนังนะครับ เรียกว่าโอ้โหแบบ เรียกว่าไงถ้าใครเป็นสาย entertain เนี่ยท่านน่าชอบแน่นอนนะครับเราเห็นก็อดซิลล่าจุใจคองจุใจสัตว์ประหลาดตื่นจุใจนะครับและไม่ใช่แค่นั้น คือนึกออกไหมผมเป็นแฟนก็อดซิลล่าผมไม่ได้เป็นติ่งคองขนาดนั้น แต่อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าพระเอกของเรื่องจริงเนี่ยไม่ใช่มนุษย์แต่เป็นตัวคองพอเนี่ยคองนี่คือแบบ ยังไงอะเท่อะเป็นตัวละครที่โคตรเท่เลยนะครับ คือ เข้าใจว่าทำไมหนังเนี่ยถึงไม่เอาก็อดซิลล่าเป็นตัวดำเนินเรื่องขนาดนั้นนึกออกไหมก็อดซิลล่าในหนังเนี่ยก็ตีความเป็นเหมือน unstoppable force เป็นพลังที่หยุดยั้งไม่ได้มันคือสัตว์ เรียกว่าไงมันคือสัตว์เลยอะแต่เป็นสัตว์ที่มีพลังทรงพลังมากมันทำอะไรตามใจมันก็อดซิลล่าแล้วเนี่ยคือนักเลงอีกแล้วนะครับเอะอะเอะอะอะไรก็จะไปถล่มสัตว์ประหลาดตื่นนู่นนี่นั่นพอถล่มเสร็จก็ไปนอนโคลอสเซียมเฉยเลยนะครับ แต่คองอ่ะด้วยความที่อ่ะมันเป็นลิงมันเป็น ape ไงเขามีการใช้ motion capture ที่หน้าใช่ไหมเราเห็นสีหน้าตัวละครถึงแม้ อ่ะมันไม่พูดมันพูดไม่ได้เนาะแต่เราก็เห็นว่าเออเรารู้สึกยังไงมันรู้สึกยังไงนะครับและตัวละครใหม่อย่างซูโกะก็น่าสนใจด้วยตอนแรกนึกว่ามันมาเป็นแบบลูกลิงน่ารำคาญอะไรแบบนั้นนะครับตอนแรกมันก็ป่วนแหละแต่ตอนหลังเออมันก็เป็น sidekick ที่ดีของคองนะครับมันเปรียบเสมือนลูกไหมมันเหมือนน้องชายตัวเล็กของคองมากกว่าอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับที่ใครแซวว่ามันเหมือนอะไรเคโทสกับลูกมันใน God of War อ่ะมันก็คล้ายๆมาแหละถึงผมจะไม่เคยเล่นเกม God of War ก็ตามนะครับคือร่างของรูปร่างของคองอ่ะขนที่แบบอยู่ตรงบางส่วนของร่างกายขนไหล่หนาๆมีขวานด้วย คือแบบเครโทสชัดๆนะครับและฉากสัตว์ประหลาดตีกันเนี่ยเอ้ยผมชมนี่ก็คือเพราะตอนแรกผมกังวลในตัวอย่างว่าตัวหนังเนี่ยมันจะโฟกัสที่แบบเล่าในมองสัตว์ประหลาดเกินไปหรือเปล่าหมายถึงมุมกล้อง เพราะเนอะไหมสัตว์ประหลาดขนาดหนึ่งร้อยเมตรอะแต่ตัวอย่างอ่ะกล้องมันโฟกัสในระดับเดียวสัตว์ประหลาดเราจึงรู้สึกว่าสัตว์ประหลาดตัวไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเว้ยรู้สึกว่ามันก็คือไซส์ปกติเนาะ แต่เราเห็นว่าหนังเนี่ยอะถ้าเกิดมุมมองสัตว์ประหลาดกล้องก็จะเล่าเรื่องผ่านมุมมองสัตว์ประหลาดคือตัวมันไม่ได้ใหญ่มากในโลกของมันน่ะคองตัวก็ไม่ได้ใหญ่อะไรเนาะมันมีสัตว์ประหลาดตัวใหญ่กว่ามันเยอะแต่ถ้าเกิดพอถึงฉากลุยตะลุยเมืองอ่ะอ่ะสัตว์ประหลาดถล่มเมืองอ่ะมุมกล้องก็จะต่ำลงและโฟกัสที่คนด้วยให้เห็นว่าเออคนตัวเล็กแค่ไหนเมื่อเทียบกับไซส์ของไคจูของไททันนะครับเอออันนี้ชอบอยู่เนาะ และมันไม่สู้กันกลางคืนอีกแล้วเหมือนในภาคก่อนเขาก็รู้เลยว่าเออมันมืดภาคแรกมันมืดเกินมีฝุ่นมีควันภาคสองแม่งมืดมีฝนอีกภาคสามก็ไปตอนคืนแต่น้อยก็เป็นเมืองที่มี neon light เนาะแต่ภาคเนี้ย แม่งตีกันกลางวันแสกๆเลยนะครับมีฉากมืดฉากเดียวคือฉากในถ้ำอ่ะในถ้ำใน Hollow Earth นะครับแต่ที่เหลือคือมันสู้กันกลางวันแสกๆมีฉากตอนคืนแค่ไอ้ก็อดซิลล่ามันปล่อย nuclear pulse แค่นั้นเองนะครับในตัวอย่างเราก็เห็นเนาะ nuclear pulse ก็อดซิลล่านะครับเรียกว่ามันคือความบันเทิงสองชั่วโมงที่ enjoy อ่ะคือไม่ต้องมีสาระอะไรมากนะครับแต่ว่า ถ้าตามชื่อคลิป ผมรู้สึก conflict บางอย่างกับหนังอันนี้เว้ยเพราะผมรู้สึกว่าบางอย่างในหนังภาค Godzilla vs Kong ภาคที่แล้วเล่าดีกว่านะครับ อย่าง part คนอ่ะ part คน part เนี่ยเรียกว่ามาเป็นแค่คนบรรยายหนังเท่านั้นนะครับแต่มันก็มีดราม่าอยู่นั่นคือ part ของตัวละครเอ่อ นั่นน่ะรีเบคก้าฮอลตัวนางเอกกับตัวละครเจียนะครับความสัมพันธ์แม่ลูกกันเนาะ แต่ปัญหาก็คือ มันเป็นปัญหาที่แปลกมากสำหรับผมไงคือไม่ใช่ว่ารีเบคก้าฮอลเล่นไม่ดีนะแต่เธอเล่นดีเกินหนังอ่ะเพราะมีฉากที่ตัวละครรีเบคก้าฮอลมันร้องไห้มีฉากแสดงอารมณ์เว้ยแต่มันมาในฉากหลังจากฉากบู๊อ่ะคือแบบฉากสัตว์ประหลาดตีกันมันเก่าๆแล้วจู่รีเบคก้าฮอลก็โชว์ศักยภาพการแสดงที่แบบยอดเยี่ยมออกมามันเลยรู้สึกมันขัดกันมากๆอ่ะคือแบบโอ้โหเรากำลังมันอยู่เลยจู่ๆมารีเบคก้าฮอลแบบโอ้โหแบบ สะเทือนอารมณ์อ่ะแต่เราไม่รู้สึกสะเทือนอารมณ์กับเธอไงเพราะเราเพิ่งผ่านฉากบู๊มาเนาะ ผมก็เลยบอกว่าผมก็เลยคิดว่ารีเบคก้าฮอลแสดงดีเกินหนังไปนะครับ และผมมีปัญหาเนี่ยก็คือการเล่าเรื่อง คือถึงแม้ King of the Monster ภาคที่ผมบ่นตลอดว่าผมไม่ชอบ part มนุษย์ใน King Monster เลยแต่น้อยองค์รวมของหนังทั้งเรื่องอ่ะมันยังเล่า smooth กว่าไว้การลำดับภาพการตัดต่อแต่ไม่รู้ทำไมผมไม่ค่อยชอบการลำดับภาพของ Godzilla ของภาคนี้เท่าไหร่อ่ะโดยเฉพาะการเลือกเพลง คือดาบิกาแกก็อิงมาจากภาคเก่าที่กำกับแหละคือมีการใส่เพลงคนร้องอ่ะผมก็ไม่รู้แนวเพลงเนาะแล้วก็ตัดสลับกับฉากไคจูก็เป็นออเคสตราใช่ไหมแต่ไอ้หนังภาคเนี่ยเหมือนพี่แกแบบเห็นว่ามัน work แกก็เลยตัดสลับฉากทุกครั้งเวลาเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยน location เนี่ยแล้วผมรู้สึกว่ามันขัดใจแปลกๆอ่ะ คือเบื้องต้นว่าผมเนี่ยเป็นคนชอบดนตรีสไตล์ออเคสตรามากกว่าผมถึงชอบสไตล์ของอากิระฟุคุเบะมากกว่าดนตรีเก่าของก็อดซิลล่าเนาะไอ้พวกเพลงแนวแบบแจ๊สหรืออะไรใส่มาเนี่ยผมก็ไม่ได้แบบชอบอะไรเท่าไหร่อยู่แล้วและพอดนตรีสไตล์เนี่ยมาขัดจังหวะดนตรีออเคสตราเนี่ย มันก็เลยรู้สึกว่ามันขัดใจผมแปลกๆและที่ขัดใจยิ่งกว่าก็คือภาคนี้ดนตรีลืมที่สุดในบรรดา MonsterVerse เว้ยคือที่ผ่านมาแม้แต่ก็อดซิลล่าภาคแรกเองก็เป็นดนตรีเจ๋งของอเล็กซานเดอร์เดอะปลาสนะครับ Kong Skull Island เองก็เป็นดนตรีหลอนๆที่ดูเจ๋งแต่แน่นอน King of Monster ที่ถึงแม้มันจะเป็นหนังที่แย่ที่สุดใน MonsterVerse แต่ก็เป็นภาคที่ดนตรีดีที่สุดของเบียร์แมคเคอรี่นะครับผมอยากให้แกกลับมาทำใหม่เลย ใน Godzilla vs Kong ดนตรีมันก็ไม่ได้จดจำขนาดนั้น แต่อย่างน้อยธีมก็อดซิลล่ามันก็ยังพอติดหูอยู่ไอ้ที่แบบดนตรีคล้ายๆกับต้นฉบับอยู่ไอ้แบบเทิร์นเทิร์นเทิร์นดนตรีเสียงทุ้มหนักๆเนาะแต่ภาคเนี่ยหายไปเลยดนตรีเดิมก็หายนะครับดนตรีธีมก็อดซิลล่าก็มาเบามากๆภาคนี้ผมจำดนตรีอะไรไม่ได้เลยสักฉากนะครับคือหนึ่งแม็กก็อดซิลล่า ดนตรีของมันก็ถือว่าเป็น สัญลักษณ์ของมันเนี่ยคือต่อไม่ต่อให้ไม่ใช่ดนตรีของต้นฉบับอิฟุโกเบะอย่างน้อยให้มีดนตรีเด่นธีมหลักประจำภาคมันก็ยังดีเนาะ แต่ภาคเนี่ยเสียดายมากที่มันไม่มีดนตรีนั้นเลยนะครับคือลืมไปเลยดนตรีอ่ะแล้วก็ด้วยความที่ภาคเนี่ยใช้ทุนสร้างน้อยที่สุดในบรรดา MonsterVerse คือหนึ่งร้อยสามสิบห้าล้านดอลลาร์รู้สึกว่าน้อยกว่าบาร์บี้มั้ง <laughs> น้อยกว่าบาร์บี้แต่สเกลหนังมันใหญ่กว่ามากนึกออกไหมแต่ก็เข้าใจได้ว่าภาคเนี่ยเขาลดนักแสดงลงนะครับเหลือนักแสดงมีชื่อไม่กี่คนไงอะเรเบคก้าฮอลอย่างเงี้ย อ่าแดนสตีเฟนมั้งที่เคยเล่น Beauty and the Beast เวอร์ชันดิสนีย์หนังไปเนาะ เขาก็ไม่ใช่ดาราแบบระดับ super A-list อะไรแต่อย่างใดนะครับมันก็เลยลดต้นทุนดาราไว้เยอะ เพราะที่ผ่านมา เขาก็เอาดาราเกรด A หลายคนไงไบรอันแคสตันเอยซามูเอลแจ็กสันบีลาสันอะไรทอมฮิดเดลสตันเอยอะไรแบบนั้นนะครับเขาก็ดาราเกรดใหญ่ๆมาเนาะมันเลยบวกทุนไปด้วย แต่ภาคนี้เขาก็เออประหยัดทุนได้เยอะ ซึ่ง ซี จี โดยรวมมันก็โอเคแหละพวกคองเนี่ยเออขนมันดีเว้ยแต่ไม่รู้ทำไมผมรู้สึกว่าก็อดซิลล่าในบางฉากนะ detail เกล็ดมันหายไปอะ อย่างช็อตตอนก็อดซิลล่าที่แบบ emerge ออกมาในร่าง evolve เห็นในตัวอย่างที่มันคำรามอะผมก็บ่นตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่าทำไม detail ผิวก็อดซิลล่ามันดู ไม่มี detail อะมันดู detail มันน้อยกว่าภาคก่อนๆเนาะแต่อาจจะเข้าใจได้ว่าตัวมันเปียกจากน้ำแข็งหรือเปล่าตัวมันเลยเหมือนเป็นเลือบๆมันๆเนี่ยแต่มันก็เลยดูลอยแปลกๆนะครับอ๋อแล้วก็นอกจากเทคนิคพิเศษงานภาพด้วยคือที่ผ่านมา MonsterVerse เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องงานภาพมากๆแบบมุมกล้องหลายฉากนี่คือเอาไปเอาวอลเปเปอร์ได้เลยเนอะไหมตั้งแต่ก็อดภาคแรกคิงไอ Kong Skull Island King Monster แม้แต่ภาคปะทะคองเองก็มีหลายฉากที่หมดวอลเปเปอร์ แต่ภาคนี้ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่เนื่องจากหนังมันหวือหวามุมกล้องมันก็จะเหวี่ยงตลอดเวลาไงมันจึงไม่มีช็อตนิ่งๆให้รู้สึกแบบโอ้โหสเกลสัตว์ประหลาดเว้ยฉากมันสวยเว้ยนะครับภาคนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่มันก็มีบ้างแหละแต่เป็นช็อตไกลๆไงที่เห็นก็อดซิลล่าเต็มๆตัวมันก็มีช็อตสวยๆที่คองบนอียิปต์เออนั่นสวยจริงตอนที่คองไม่ปรากฏตัวในอียิปต์ที่เห็นในตัวอย่างเนาะมันจะเป็นฉากที่คองเนี่ยเดินผ่านแล้วมีเมืองตัว foreground เออช็อตนี้สวย ไม่มีไม่กี่ช็อตนะครับที่มันสวย แต่ถึงแม้ผมจะติงอะไรไปเยอะเนี่ยแต่ส่วนใหญ่มันก็เป็น nitpick นะครับเพราะผมรู้สึกว่ามัน conflict ไงคือ มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นเว้ยแต่ผมก็ควรจะพูดถึงไงว่าเอ้ยมันมีบางอย่างที่ภาคก่อนหน้านี้ทำดีกว่าแต่ภาคนี้มันด้อยกว่านะครับแต่แง่ความบันเทิงอ่ะภาคนี้คือจัดเต็มที่สุดในบรรดาทุกภาคนะครับเพียงแค่เสียดายที่การเล่าเรื่องอ่ะมันควรจะ smooth กว่านี้แค่นั้นเองนะครับ ผมก็เลยไม่แปลกใจเท่าไหร่ที่ภาคเนี่ย Rotten Tomato ให้เน่าเลยมั้ง ขณะที่ภาคปะทะคองอ่ะคะแนนยังดีกว่านี้นะครับ เพราะผมรู้สึกว่าภาคปะทะคองภาคที่แล้วอ่ะมันยังเล่า smooth กว่านี้ทั้งที่มันตัดฉากหลายฉากเกี่ยวคนออกไปนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับความรู้สึกดู Godzilla Kong The New Empire นะครับ มันคือหนังที่ตอบโจทย์ความสนุกทุกอย่างแหละถึงแม้ผมจะบ่นบ้าง แต่ส่วนตัวมันก็ยังสนุกอยู่ แล้วเกิดผมให้คะแนนเต็มสิบเนี่ย ผมคงให้ประมาณ เจ็ด นะครับ น่าจะพอกับภาคที่แล้วแหละ Godzilla ปะทะคองอะเนาะ แล้วท่านผู้ชมคิดยังไงก็อดซิลล่าภาคนี้ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ